สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่ดูเหมือนคุ้นๆกันดีนะครับ เรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าลองคิดดูดีๆนะครับ ประเทศไทยเราก็เคยมีช่วงที่ไม่มีสิ่งนี้เหมือนกันวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเรื่องก้าวแรกประชาธิปไตยและการเลือกตั้งไทย 2476 กันครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ เราจะพาไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือปี 2475 แล้วก็การเลือกตั้งครั้งแรกสุดๆ ที่ตามมาในปี 2476
อืม
ก็อยากจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าก้าวแรกตอนนั้นที่อาจจะยังดูไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เนี่ย มันมีความหมายยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศเรา
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญของการคุยกันวันนี้ก็คือการมองให้ลึกลงไปกว่าแค่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ คือไปดูความหมายที่ซ่อนอยู่ในการเลือกตั้งครั้งนั้นเลย
ครับ
การเปลี่ยนผ่านจากระบอบเดิมที่อำนาจรวมศูนย์อยู่ที่เดียว มาสู่การที่แบบว่าให้ประชาชนเริ่มมีส่วนร่วมได้บ้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยค่ะ
โห น่าสนใจครับ งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ก่อนปี 2475 ตอนนั้นสังคมไทยเป็นยังไงนะครับระบอบการปกครองเป็นแบบไหน
ก่อนปี 2475 นะคะ ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์กลางอำนาจจริง ๆ นะคะ การตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องบริหารประเทศนี่มาจากสถาบันกษัตริย์เป็นหลักเลยค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงผลักดันล่ะครับ ที่ทำให้ความคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาข้อมูลที่เราดูอยู่เนี่ยเขาชี้ไปที่ปัจจัยไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยก็ชี้ให้เห็นอิทธิพลจากข้างนอกนะคะ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องประชาธิปไตย แล้วก็เรื่องสิทธิพลเมืองที่มันเริ่มแพร่เข้ามา
อ๋อ มาจากตะวันตก
ใช่ค่ะ ผ่านกลุ่มนักเรียนนอก หรือว่าคนที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกอะนะคะ ความคิดที่ว่าประชาชนก็น่าจะมีบทบาทในการปกครองได้นะ อะไรแบบเนี้ยมันเริ่มก่อตัวในหมู่ปัญญาชนข้าราชการบางกลุ่มค่ะ
กระแสความคิดพวกนี้นี่เองที่ก็ค่อยปูทางมาสู่เหตุการณ์สำคัญวันที่ 24 มิถุนายน 2475
ถูกต้องเลยค่ะ วันนั้นคณะราษฎร ซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันของข้าราชการ ทั้งทหารพลเรือนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ครับ
ก็ได้ทำการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบเดิม มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับผม
แล้วก็นำไปสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับแรกในปีเดียวกันนั้นเลยค่ะ
พอมีรัฐธรรมนูญแล้ว การให้ประชาชนมีส่วนร่วมผ่านการเลือกตั้ง ก็คงเป็น step ต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วการเลือกตั้งครั้งแรกสุดปี 2476 เนี่ย รูปแบบมันเป็นยังไงครับ ข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าชัดเจนไหม
ชัดเจนเลยค่ะ การเลือกตั้งครั้งแรกนี้มีขึ้นวันที่ 15 พฤศจิกายน 2476 นะคะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วข้อมูลก็เน้นย้ำคือรูปแบบการเลือกตั้ง
ครับ
มันไม่ใช่แบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ค่ะ
เอ้าเหรอครับ
มันเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมค่ะ
ทางอ้อม หมายความว่าประชาชนไม่ได้เลือกสสโดยตรงอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ประชาชนเนี่ยจะไปเลือกผู้แทนตำบลก่อน
อ๋อ เลือกผู้แทนตำบล
ค่ะ แล้วผู้แทนตำบลที่เราเลือกไปเนี่ยแหละค่ะ ถึงจะเป็นคนไปเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสอีกทอดหนึ่ง
อ๋อ เป็นสองชั้น
ค่ะ เป็นระบบสองชั้น ซึ่งมันก็สะท้อนถึงความอาจจะเรียกว่าความระมัดระวัง หรือเป็นการค่อยๆ ปรับตัวในระยะแรก ๆ ของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ
เฮ้ย ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ แสดงว่าข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขากำลังชี้ให้เห็นว่าไอ้ระบบที่มันดูซับซ้อน ไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้ มันมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่
ใช่เลยค่ะ มีความหมายมาก ถึงแม้รูปแบบมันจะดูจำกัดนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน ทั้งหมดโดยตรงเป๊ะๆเนี่ย
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ข้อมูลพยายามจะสื่อก็คือ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แนวคิดเรื่องสิทธิเลือกตั้ง สิทธิเลือกผู้แทนของประชาชนเนี่ย มันถูกทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา
อ๋อ
มันคือการยอมรับหลักการพื้นฐานเลยว่าอำนาจส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากประชาชนนะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความสำคัญของเลือกตั้งปี 2476 เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ากลไกมันดีเลิศแค่ไหน แต่อยู่ที่ความเป็นสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็การเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนความคิดเรื่องอำนาจ เรื่องการมีส่วนร่วมไปเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนกับการวางศิลาฤกษ์ให้กับระบบการเมืองแบบใหม่ไปเลยนะ
ครับ
เป็นการประกาศไกลๆว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าการเดินทางไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบมันอาจจะยังอีกไกล
อืม
แล้วการมีส่วนร่วมในก้าวแรกสุดนี้มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มากก็ตามที แต่มันคือการเปิดประตูบานแรกจริง ๆ ค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ว่าก้าวแรก แม้จะดูเล็กๆ ดูไม่สมบูรณ์ในสายตาเราตอนนี้ แต่ความหมายในเชิงสัญลักษณ์นี้มันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญจริง
ใช่ค่ะ การเลือกตั้งปี 2476 นี่คือหมุดหมายของการเปลี่ยนผ่านเลยนะคะ เป็นจุดที่ประเทศไทยเริ่มเดินบนเส้นทางใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชน
ๆ ครับ
ถึงแม้ว่าเส้นทางนั้นมันจะไม่ได้ราบรื่นตลอด แล้วก็มีการพัฒนารูปแบบเลือกตั้ง การมีส่วนร่วมกันมาเรื่อยๆ ก็ตามที
สรุปแล้วการที่เรามาเจาะลึกข้อมูลก้าวแรกประชาธิปไตยและการเลือกตั้งไทย 2476 เนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า แม้การเลือกตั้งครั้งแรกสุดมันจะยังห่างไกลจากที่เราคิดว่าเป็นอุดมคติเนาะ
ค่ะ
แต่มันคือจุดเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก เป็นการเริ่มต้นกระบวนการให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง แล้วก็วางรากฐานสำหรับระบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
เป็นรากฐานที่มีการต่อยอดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ จริง ๆ ค่ะ จนถึงปัจจุบันเลย
พอเรามองย้อนไปที่จุดเริ่มต้นปี 2476 นะครับ ที่การมีส่วนร่วมมันยังจำกัดมาก ยังเป็นแบบทางอ้อมอยู่เลยเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ตลอดเวลาเกือบ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พัฒนาการเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเมืองไทย มันเจอความท้าทายอะไรบ้าง แล้วมันเปลี่ยนไปในทิศทางไหน จนมาถึงรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้